สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับ ช่องเกษตรไทภูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาสอน วิธีการหรือเทคนิคนะครับในการนำด้วงเข้าฝักนะครับ วัตถุดิบนี่เพิ่งไปเอามานะครับ เพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วัตถุดิบของเรา นี่ เปลือกมะพร้าวดิบนะครับ นี่ เราจะใช้เปลือกมะพร้าว ในการเข้าฝักด้วงนะครับผมก็จะใช้เปลือกมะพร้าวสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาทำการสับเปลือกมะพร้าวออกกันเลยครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรามาดูกันเปลือกมะพร้าวดิบ นะครับสับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำการเข้าฝักด้วงครับวันนี้ ทำไมถึงใช้นะเปลือกมะพร้าวดิบ เพราะหาง่ายครับสามารถไปขอได้ที่ร้านขายน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับร้านขายมะพร้าวน้ำหอม ตามริมถนนนะครับ นี่เขาจะมีเส้นใหญ่นะครับเยอะนะครับ ด้วงเขาก็จะใช้ในการห่อตัวนะครับ เพื่อทำการเข้าฝักนะครับเขาจะห่อม้วนตัวเอง นะครับ แล้วเราก็นำมาใส่นะครับกระมังเลยนะครับกระมังเตรียมไว้นะครับ เปลือกมะพร้าวทิ้งลงไปนะครับ ทิ้งลงไปจนเต็มเลยนะครับใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ โยนใส่ให้เต็มเลยนะครับ เปลือกมะพร้าวอัดลงไปนะครับให้เต็มกระมังเลยนะครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ขี้ด้วงตัวเก่านะครับนี่ ที่ด้วงเขา กินแล้วมันจะมีเศษ ขุยมะพร้าวอะไรอยู่นะครับเราจะเอาเศษพวกนี้นะครับ มาโปะนะครับปิดหน้า กระมังที่เราจะเข้าฝักนะครับ เราจะมาโปะปิดหน้าไว้นะครับ ถ้าเราไม่ปิดนะครับด้วงเขาจะเข้าฝักยากนะครับ เขาก็จะกินมะพร้าวเล่นนะครับ แต่ถ้าเรานำเปลือกมะพร้าวพวกนี้มาโปะนะครับเขาก็จะ เข้าฝักดีเข้าฝักเยอะนะครับ นี่ นะครับ ไอ้พวกนี้ครับ ครับเราก็จะมาโปะ ลงไป โปะลงไปเลยนะครับ ไม่ให้มีช่องว่างที่ด้วงเขาจะขึ้นมาเล่นนะครับ นี่ครับ เผื่อพวกนี้นะครับ เรียกว่า เอามาโปะอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวโปะให้ทั่วนะครับ โปะให้ทั่วเลยนะครับ โปะให้ทั่วกระมังเลยนะครับแล้วก็เอาด้วงลงนะครับ เดี๋ยว มาดูตอนโปะเสร็จเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นำมาโปะให้รอบเว้นตรงกลางไว้นิดนึงนะครับสำหรับ เอาด้วงลงไปนะครับเพื่อให้ด้วงเขาลงไปข้างล่างได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็เอา ด้วงที่เรา จะ เข้าฝักนะครับคือด้วงที่มีลักษณะอวบอ้วนแข็งแรงตัวโตอายุ1 เดือนขึ้นนะครับ เอาลงมาปล่อย เพื่อจะทำการเข้าฝัก นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเอาด้วงลงเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ นะครับด้วง หนับของเรานะครับ ตัวผัวอ้วนๆนะครับ นี่พร้อมที่จะเข้าฝักนะครับ นี่เราก็ จัดการเลยนะครับ ด้วงของเรา ลงเข้าไปเลยนะครับ ให้เขา ชอนชัยเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนี้อีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับเขาจะทำการเข้าฝักหัวตัวนะครับ เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ผมจะ มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าการเข้าฝักจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการเข้าฝักของด้วงนะครับ เดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะ ลงไปหาเปลือกมะพร้าว ด้านล่างเองนะครับอีก2 อาทิตย์เจอกันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามานะครับรับชม ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากช่องเกษตรไทภูไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม